สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นะครับจะพาทุกคนมาดูนะครับเหรียญนะฮะหนึ่งบาทนะครับที่ทางเรารับซื้อมานะครับเนื่องจากหลายคนนั้นก็ นะครับมีเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กนะครับอยู่ในมือนะครับหลากหลายพศเลยทีเดียวนะครับ บางพศก็ขายได้บางพศก็ยังขายไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะ มาเปิดกล่องวัสดุนะครับของ เอฟ ซี ทางบ้าน นะครับให้ได้ทราบกันว่าเหรียญพระเศียรเล็กนั้น ทำไมทางเรานั้นจึงรับซื้อ วันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูแล้วก็มาลุ้นนะฮะว่า เอฟ ซี ทางบ้านนั้นนะครับส่งมานั้น ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าถ้าใช่เราซื้อนะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตแกะเลยนะครับส่งมาจากทางบ้านนะครับ มาจากทางด้านของ คนไหนนะเนี่ยนะครับไม่มีที่อยู่นะเนี่ยแต่ว่ามี มีเลขบัญชีมีอะไรอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามาจากจังหวัดไหนนะครับแต่ว่า ผมรู้ว่าเป็นคุณพี่น่าจะอยู่แถวแถวศรีสะเกษนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับเดี๋ยวผมผมเปิดไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับสิ่งที่ผมรับซื้อเข้ามานะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับอ่านี่นะฮะ นี่นะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับแต่ที่ผมซื้อไปนี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะขออนุญาตนิดนึง เป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กแบบนี้ว่าจะตรงกับที่เรารับซื้อไหมถ้าตรงเราจ่ายเงินทันทีนะครับแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านเนี่ย สามารถที่จะนะครับแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็มาขายเราได้ นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีนะครับการแพ็คแบบนี้ถือว่าถูกต้องนะครับแพ็คแบบนี้ถูกต้องนะ ก็คือแปะไว้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ ในส่วนของ เหรียญหรือว่า ธนบัตรหล่นออกนะครับแปะอย่างนี้ก็ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเป็นธนบัตรนี่ผมไม่แนะนำว่า เพื่อนๆไม่ควรที่จะเอาไอ้นี้แปะนะ ถ้าเป็นธนบัตรห้ามเลยนะครับเพราะว่าที่เป็นเหนียวๆเนี่ยนะครับอาจจะไปแปะที่ที่ธนบัตรแล้วเวลาดึงอย่างนี้มันดึงไม่ได้เห็นไหมครับมันจะขาดเห็นไหมฮะมันจะขาดออกแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นธนบัตรห้ามเอาแบบนี้แปะนะครับถ้าไม่มั่นใจจริงๆอย่าแปะอย่าแปะไว้นะครับเดี๋ยวมันจะ ทำให้เสียหายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ แกะให้ดูนะครับหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเราซื้อมาจริงหรือเปล่าที่ลงโฆษณาลงคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมีการรับซื้อให้เห็นไหมบางท่านก็บอกว่าขอคลิปที่คุณซื้อหน่อยนะครับจริงๆคลิปที่ซื้อเนี่ยเรามีเยอะมากๆนะฮะแต่ว่า หลายๆคนก็อาจจะนะครับเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้เปิดดูได้หลายคลิปนี่ฮะเป็นเหรียญหนึ่งบาทจริงๆนะครับที่เราซื้อมา จากผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็ยังดีกว่าเอาไปใช้นะครับแลกกันห้าร้อยก็ยังดีกว่านะครับอ่านะครับจากใครนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันนะครับนี่เนาะ ทางคุณพี่นะครับให้เลขบัญชีขออนุญาตปิดปิดเลขบัญชีนะ แล้วก็ขออนุญาตปิดปิดเบอร์โทรด้วยนะครับนี่ฮะ ก็เป็นนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเมินไปสามร้อยก็อาจจะนะครับสภาพไม่สวยนะครับเนี่ย นี่นะครับขออนุญาตปิดปิดเบอร์นะปิดเบอร์นะฮะเพราะว่ามันเดี๋ยวไปโทรไปรบกวนกันนะครับนี่ฮะเราซื้อมานะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะฮะที่เป็นพระเศียรเล็กที่เราพูดถึงนะครับ นี่ครับ พระเศียรเล็กนะครับนี่ฮะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ฮะ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กนี่เอาตรงๆเลยนะครับทุกคนครับในส่วนของพระเศียรเล็กเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ในส่วนของพระเศียรเล็กเนี่ยนะครับต้องบอกว่านะครับมีหลากหลายปีพศนะครับที่ ที่นะครับเพื่อนๆนั้นอาจจะไม่รู้นะครับหรือว่ายังไม่ทราบนะครับว่าที่มีราคาที่รับซื้อกันจริงๆเนี่ย มันเป็นเหรียญอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลก่อนนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่แชร์ไปนะครับขอบคุณครับนี่คือคลิปตัวอย่างนะครับว่าเรารับซื้อจริงนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสบายใจได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาข้อมูลนิดนึง นะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทนะครับปีนี้นะครับว่ามีการผลิตเท่าไหร่ยังไงทำไมถึงขายได้นะครับเดี๋ยวผม ผมเอาข้อมูลแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทที่นะครับต้องบอกว่าดูกันแค่พศเนี่ย นะครับคือ สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยมีราคาเลยนะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทปีนี้นะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นอยู่ที่นะครับขออนุญาตนิดนึง นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระเศียรเล็กนะครับ ปี สี่สิบสาม นะครับพระเศียรเล็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นมีจำนวนการผลิตอยู่ที่นะครับ สี่ร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเหรียญ ไม่น้อยเลยจริงๆนะครับ สี่ร้อยหกสิบแปดล้านนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเหรียญขายได้ทุกเหรียญไหมอาจารย์ไม่ได้ทุกเหรียญนะ ยกเว้นจะเป็นเหมือนกับเหรียญของคุณพี่ท่านนี้เท่านั้นก็คือนะครับนักสะสมเนี่ยเขาหาอะไรกันในเหรียญนี้รู้ไหมครับ ในปี สี่สิบสาม นี่หาไม่ยากดูไม่ยากครับแค่ทุกคนนะครับจับเหรียญหมุนแค่นี้ นี่ฮะ คือมันไม่ตรงไงครับมันเป็นเฉียงเฉียงก็เลยประเมินกันไปประมาณสามร้อย นะครับถ้าตรงๆนี้ห้าร้อยนะครับ ถ้าสภาพใหม่ๆก็จะได้แพงกว่านะครับ แพงกว่าห้าร้อยนะฮะเราก็ประเมินตามสภาพนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับอย่างนี้ขายได้นะครับอย่านำไปใช้นะครับอย่างนี้นะครับขายได้เลยนี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กนะครับยกเว้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับก็แบบนี้ขายได้เลยคือหน้าและหลังได้หันขึ้นทางเดียวกันแบบนี้นะครับนี่นะเพื่อนๆนะใครมีแบบนี้หรือเฉียงๆแบบนี้ผมก็เอาละนะครับยกเว้นว่าจะเอียงเล็กๆน้อยๆข้างล่างนะฮะไอ้นั่นคือไม่ได้เอาถ้าเอียงไปข้างบนเนี่ยผมเอาเลยถ้าใครเจอแบบนี้นะครับก็ นะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับยินดีรับประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนะครับอย่างน้อยๆนะครับวันนี้คลิปนี้เพื่อนๆแชร์ช่วยกันคนละครั้งสองครั้งหน่อยอย่างน้อยๆก็เป็นการันตีได้ว่าช่อง Siam Channel ของเรา นะครับซื้อจริงได้ตังค์จริงไม่ต้องทำใบรับรองใดๆเชื่อถือได้ ให้เพื่อนๆกดติดตามด่วนเลยนะครับช่องทางติดต่อโชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ